รับจ็อบเสริม Yuragi แครี่ของทีม OG Esports รับหน้าที่ Stand In ให้กับทีม Hellraiser ในรายการ Lima Major เอานะครับผมก็เป็น Yuragi นะครับผมแครี่ตัวโหดนะครับผมของทีม OG นะฮะก็จะมา Stand In นะครับผมในตำแหน่งแครี่ให้กับทีม Hellraiser นะครับผมที่ได้ทำการแยกทางจากพี่ daxax ไปนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าการมีปัญหาภายในกันด้วยนะครับผมก็ทางที่ Hellraiser นะครับผมที่มี daxax เล่นแครี่ให้นะครับผมสามารถเข้ามาเล่นในรายการ Lima Major ที่เปรูได้นะครับผมแต่กลับต้องได้แยกทางกันซะอย่างนั้นนะครับผมสำหรับ Hellraiser กับพี่ daxax นะครับผมนี่ก็เลยเป็นจุดนะครับผมที่ชาวเน็ตคิดว่าน่าจะมีปัญหากันภายในนะครับผมสำหรับทีม Hellraiser กับพี่ daxax นะครับผมก็จะเป็น Yuragi นะครับผมมาลง Stand In ให้นั่นเองนะครับผมก็ด้วยเนื่องจาก OG นะครับผมสุดท้ายที่ Try Break นะครับแพ้ให้กับทีมทุนด้าแล้วก็ Entity ไปก็เลยทำให้อดมาเล่นในรายการ Lima Major นะครับผมก็เลยทำให้ว่างงานนะฮะก็เลยมา Stand In นะครับผมเป็น Carry Stand In ให้กับทีม Hellraiser นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้นะครับผมแล้วเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันเรื่อยๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ